ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับอ่ามื้อนี้เจอกันคลิปหนึ่ง มื้อนี้ออกมาหัดตี skipping นะครับ skipping ตีเหยื่อให้มันกระเด็นบนผิวน้ำนะครับ ปรากฏว่า <laughs> ตีไป พญานาคน้อยนะครับพญานาคน้อยขับเหยื่อของผมแล้วนะครับงูนะครับ ขับไม่ปล่อยด้วยโอ้โห นะครับ เป็นงูงูน้ำนะครับงูป่านี่แหละพี่น้อง ว่ามันกัดบ่ปล่อยได้ไหม พูดเอาเอา เห็นบ่ครับพี่น้อง ใบไม้ติงได้ได้เอาปล่อยเอาไล่บ่ครับ เอาปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วนะฮะ เออ โอ้ ว่าเอานำมากัดอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ยอมปล่อยบาดนี้เอา พูด เอา บาดนี้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พูดนะพี่น้อง พุ่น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 เพิ่นสิว่าแม่นอาหารเพิ่นเด้อนะครับ เห็นไหมครับ
Oh no!
ดวงผมนี่เจอแต่งูอีหลีเด้พูดนะเอา เอาผมสิปล่อยเพิ่นกัดเล่นเด้อ น้องเบิ่งเด้อพูดนะพูดนะ เออเอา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  เพิ่นสิว่าแซ่บเด้หั่นน่ะเนื้อย่างเด้หั่นน่ะ <laughs> โอ้ยเอา ครับกะสิบ่ทำลายแกดอกครับเดี๋ยวผมสิพยายามเฮ็ดให้แกไอ้ค่ายนะครับแล้วก็ อ่ะแกค่ายแล้วครับค่ายละค่ายละอ่ะไปใครไปมันเด้อ ครับผม กะซ้ำนี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับเหยื่อ เหยื่อที่ใช้นะครับ เออเหยื่อย่างนะครับ เหยื่อย่างเด้อพอดีน้องไส้มันเอามาฝากน้องไส้มันมาจากปากคาดนะครับ มันเอามาฝาก ว่าพี่ลองเอาไปหัดตีไอ้ skipping มึงดูว่าสั่น ผมอันเพิ่นว่าตัวนี้มันตีดีได้ว่าสั่นผมก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ <laughs> กับปรากฏว่าหมานอยู่หมานงู <laughs> ครับผมกะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับทักทายกันสนุกสนุกหัวมวนครับเอาตอนนี้แหละครับบ่มีสาระหยังดอก โอเคครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ